ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง hotsia kid คือหลังกินข้าวอิ่มแล้ว แม่และคุณพ่อก็นั่งเล่นหน้าบ้าน มองดูเด็กๆเล่นกันไปเล่นกันมา เอ๊ะจับกล้องขึ้นมาถ่ายดีกว่า ถ่ายทอดสดดีกว่า เก็บไปวิ่งเล่นตามภาษาตัวเองไป มาเก็บทีละทีบโชว์ไปอายไป เก็บทีละทีบเป็นแล้วเร็วเร็วเร็ว
น่า
เก็บ
มาพ่อทำต่อ
มีคนดู2 คนแล้ว
มาพ่อทำอีกทีก่อน
มาเก็บ เก็บเห็นฟันเนี่ย เอ๊ะจะมุกให้ ไอ เลิกเรียนแล้วค่ะ วันนี้กินข้าวกับแกงผักปังไอ้บดีกวนนี่ไอ้มีข้างล่างไปไอ้ไปนี่ไป
มา
เอาไปคิดทีไป พ่อ
ปั่นรถจักรยานเลยครับ
แต่ อันนี้ใส่ค่อยละบออันไม่ขึ้นมาเก็บนะ
เฮ้ยแล้วปั่นจักรยานแล้วก็ขี่ไปด้วยดีไหมดีบ่
จะถ่ายคลิปยังไงอะ
ดีมาก
ก็ให้ไปแก้มถือนั่งแก้มซ้อนเจ้าแล้วก็ถือ ไปชมเล่น
หนู สอนแม่ดีอ่ะ
เอ้ยโอ้แล้วใครจะถือเก็
พี่กันกำลังบ้า
บรวมถือ
ปิงปองมาแก้มก็กำลังบ้า
มาเก็บ
มาเก็บ
มาเก็บก็บ้านน้องแก้ม <laughs> โอ้ย ไปปั่นจักรยานเล่นดีกว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่กันดีๆอยู่กันดีๆ
เอาเจ็บไป
ปัก
เดี๋ยวเล่นตรงนี้ก่อน
โอ้ย
มาเก็บเล่นค่อยๆ ฮอตเซียเล่นปิงปองเก่งจังครับ วันนี้ทานข้าวกับแกงผักปังค่ะแกงผักปังลาบหมูคั่ว
เป็น นักทำได้ที่สองกีฬาสีตอนม.3
<laughs> แหวสัน
ไข่กับสีชมพู
กันไปเล่นต่อ
สีชมพูสีม่วงเหมือนกันไหม
ไอ ปลาช่อนเค็มทอดอันนี้อาหารหลายอย่างค่ะ ไกลๆหน่อยลูกแม่อยู่ตรงนี้มองไม่เห็น มาเก็บไปคีระทีบโชว์ไปมาเก็บไป มาเก็บคีระทีบเก่งแล้วนะครับจะบอกให้ครับพี่เอ็มเพลงซีไหนกันไหนมาเก็บ เอ็มเพลงซีเบิ้งเด้
เก็บเอ็มเพลงซีปั่นจักรยานโชว์เลยครับเก็บเอ็มเพลงซี ไม่เป็นไรครับ
อะไรการ์ตูนไงอะ
ยากแกไม่ได้เลยค่ะ
ว้าว
ยากอะแก้มนี่เล่นมาเก็บทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ
ใช่จ้ะ
กลางคืนก็เล่น
มาแล้วครับโรนัลโด
ใส่รองเท้า
พี่จะไปเล่นหน้าหมู่บ้านนะครับ
ขึ้นบ้านแล้วเป็น ขึ้นบ้านแล้วมันอ้วยลูก
โปเตโต้
โปเตโต้
โปเตโต้มาแล้ว
ขนมโปเตโต้
โดน
เขามีแต่โรนัลโด
โดนแล้วแพ้แล้ว
กินเสียมาเลยค่ะ
ไม่มีใครเห็นนี่คนเดียวเป็นเด็กข้างนอกบ้านเลยเร็ว
ไม่เดินนะคะเน็ตมือถือเลยครับ
เออมันถ่ายไม่ได้
อ๋อชัดกันไหมคะเนี่ย ใช้เน็ตมือถือ100/100กันนะเนี่ย
นี่คุณป้าดูสิ
มือถืออะไรเรา
แค่ผ่านเข้าไปได้ด้วย
ไอ้เน็ตบ้านเนี่ยนะ
ไม่ใช่เน็ตบ้านล่ะเปิดดิ
ก็เน็ตบ้านใช้เน็ตบ้านอยู่ เน็ตบ้าน
ชัดก็
ชัดอยู่ชัดอยู่ แต่มันไม่ค่อยนิ่งมันเป็นแท็บเล็ตไง
ถ้าเบ็ดจะยิ่งนิ่งเจ้าก็ถือนิ่งๆครับ
แท็บเล็ต
ถ้าไปเดินดีแต่เดินขี้เกียจเดินเหนื่อยหน่อยว่าไป
รับ มา
อะไรนะ
เอาอย่างไหมจ๊ะ
อะไร
ยายเห็นบ้านเลขที่
อ๋อ
อย่างเจ้าแม่
ไม่เดี๋ยวก็เก็บสิค่ะ
แก้มดำไม่ถูก
การนี้มาใส่เกิร์ผ้าใบเตะบอลลูก
เฮ้ยกันแต่ตัวเก็บ
โอ้ย เฮียยืนกองที่นั่งที่
กันแต่
พ่อหลอกให้แม่เดินออกมา ไอ้ยะมาเก็บเตะบอล
ตื้อดึงตื้อดึงตึงตึง
วันนี้อาหารอย่างหนึ่งที่ กินก็คือแอบปลาดุกมาเก็บกินอย่างอร่อยอร่อยเลยค่ะแอบปลาดุก คลิปอาหารก็คอยดูที่ช่องนางนาลีเด้อ อาจจะเป็นพรุ่งนี้ค่ะเอาลงพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้เพราะว่าเย็นนี้นางนาลีจะลงคลิปที่กินข้าวอยู่ที่ปากอิง แกงกะหล่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คอยดูสิคะดูแกด้วยนะคะ
กินข้าวกันเยอะมากกินข้าวแบบรวมญาติกันมีพ่อหลวงโลดมีพี่จิตรพี่วอนกินข้าวแบบล้นพาข้าวเลยค่ะ
นี่คือการโยนแบบ พายุชนกันค่ะ นี่คือยากที่สุดแล้วนะ
นั่งเบียดกันเลยค่ะ
ใครตั้งชื่อพิสุทธิ์กัน
เฮ้ย ไม่รู้ค่ะแกตั้งเอง
เฮ้
ดูแกได้สิคะเก่งนะคะ
พ่อจะปั่นจักรยานแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ถ่ายนี้สัก10 นาทีก่อน ให้เด็กๆเล่น เห็นเด็กๆเล่นกันอย่างสนุกสนานก็เลยอดไม่ได้ที่จะ หยิบกล้องขึ้นมาค่ะ
ดึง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 เฮ้
มาเก็บมาแล้วพี่กันมาแล้ว นี่ค่ะมีคนปั่นจักรยานเล่น ได้บอได้บอ <laughs> บายบาย <laughs> ไปเตะเลยมาเก็บโชว์ลีลาเตะบอลเลย
เฮ้
กันมาเตะบอลนำน้องแม่
เปลี่ยนรองเท้าครับรองเท้านั่นมันหนักครับ
กันให้น้องเตะแด้ น้องกระแยงไปจักเทือโอ้
นะครับต้องเก็บไปแยงมันได้กันเลย
พี่การน้องตัวเล็กนิดเดียวเอง อายุน้อยกว่าสิบพันสามเท่านู่น
โอ้พ่อปีหน้าถ้ามาเก็บอยู่ปะอิงปีหน้ามาเก็บไปเตะบอลกีฬากลุ่มได้แล้วเนี่ย
นี่ แบบเป่าลมค่ะ
สามเท่าก็ พี่กันจะต้อง
แล้วกันเนาะกีฬาอนุบาลอะเนาะ
ต่อให้น้องสามเท่าเหมือนกัน พี่กัน มีสองมือใช่ไหมเหลือมือเดียวขาเดียว
โอ้ถ้าเรียนบ้านไปเองนี่พ่อได้เชียร์ไอ้นี่กัน
ขาเดียวก็ได้ครับ
คอแหบแน่เลยพ่อเชียร์ฟุตบอลมาเก็บ
ขนาดพ่อยังแยกวันไปกันไม่ได้นะครับ
พ่อแก่แล้วพี่กันต้องต่อให้พ่อดิ
ฝีมือเป็นกันระดับไหนนะครับ
<laughs> เมื่อยบอกมาเก็บ
เฮ้ย จะโดนหน้าน่ะ
ไม่โดนหรอกครับ ไม่กันกลับไว้พอดีเลยครับ
โหเวอร์แล้ว
อยู่แล้วครับ
มาเก็บเตะมาไกลๆแล้ว
ขนาด ขนาดซี ขนาดอะไรนะแมนยูยังยืมตัวไม่กันไป
โอ
เตะระดับ้โลกเลยครับเตะของปารีสครับ
ย คีโพคีโพ
เมื่อวานเล่นเกมครับ
อันนี้แบบ
ปากเป็ดค่ะ ลิเวอร์พูลก็ขอยืมตัวนะครับ
เวอร์แล้วแก้ม
อันนี้แบบ
แก้มมาดูนาลีมาดูแก้มทำโยนแบบปากเป็ดเลยนาลีมาดูตลกดิ
เป็นยังไง
อันนี้แบบต่อยมวยค่ะ
นี่ ให้น้องแก้มทำก่อนให้ดูกับปากเป็ด
เป็นยังไง
โยนให้แบบปากเป็ดให้ถ่ายทอดสดดูหน่อยดิแบบปากเป็ด
ทำไม เฮ้ยไม่
เป็นยังไงโยนแบบปากเป็ด
มันจะสกปรกก่อน
ไม่ตกปกล้อ
พื้นที่สกปรกก่อน
เอาแบบเมื่อกี้ แบบปากเป็ดอะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เก็บพูลุง
อย่าปีนกันไปเตะบอลกับน้องแม่จะจบคลิปละ
พร้อมยังเดี๋ยวพ่อจะพาปั่นจักรยานแล้วนะ
เก็บเครื่องครับ
อันนี้แบบต่อยมวย
กำลังกินข้าวอิ่มเนาะ
อันนี้แบบ ว่ายน้ำ
ใครสอนน้องแก้มยัง
มันรู้อ่ะพี่คิดเอง อันนี้แบบ พระอาทิตย์อะไรนี่แบบ อันนี้แบบแบบนี้อันนี้แบบอะไรก็เป่าขี้ปาก ถึงก็แม่ นี่แบบพายุ
ไอ้ยะ
ขอแบบ
เชิญเลยครับ
เก็บผมเตะบอลเก่งจังเลยอะ
เชิญเลยครับ
เชิญมาเตะบอลนะครับ
มาเก็บเตะบอลเลยครับ โค้ชไม่กันเป็นโรนัลโดครับ ลองโค้ชเป็นเนย์มาร์ครับ
ขี้โม้สุดๆขี้โม้สุดๆ อ่ะเปลี่ยนครีเอทีฟไปนี่นะ
โรนัลโด
ครีเอทีฟโชว์หน่อย เมื่อย
เจ็บเปี้ยมาครับ
เก็บเมื่อย เมื่อย แม่ยังอิ่มแม่ยังคานวิ่งเลย
ปั่นจักรยานเมื่อกี้ครับจักรยานไม่ฝืดอะครับ ทำยัง
เก็บยังฮั่น เก็บทำไร
เป๊ะ
ต้องมุ่นนะเดี๋ยวจะล้มนะ
พ่อจะเริ่ม เอาจักรยานเข้าไปโชว์แล้วนะ
สไปเดอร์แมนเหนื่อยแล้ว
กันเตะมาเลยกินมากินได้ลูก
มาพ่อมาดิ
เดี๋ยวปิดก่อน
กินข้าวเร็วค่ะกินแล้วก็ พยายามจะกินไม่เกิน6 โมงเย็น กินเสร็จแล้วก็ เดินเล่นออกกำลังกายปั่นจักรยาน
โดนแล้ว
นางนาลีขนาดกินแต่กับข้าวนะไม่กินข้าวไม่ค่อยกินกินข้าวนิดเดียว
เตะเลย
อ้วนเอาอ้วนเอากันครับเวลาน้องวิ่งอย่าเตะใส่น้องน้องจะล้มเนอะ
เพลงใหม่ของไม่เก็บเจ้า
<laughs> แก้มแล้วที่แม่มาด้วยแก้ม
มา เชิญเลย
หลอกน้องได้
โอ้ย
นี่ มาแล้วหมายเลขหนึ่ง
นะครับไม่เปิดรายการ
เสีย
ครับ
ใครทำจักรยานล้มแล้วไม่เก็บที่
น้องแก้ม
น้องแก้มเจ้าเมื่อกี้แป๊บนึง
ไปเก็บเลย
อันนี้จักรยานประจำตัวของนางนารี
จะสบายมากเลยเจ้า
ข้างหน้า มาเก็บนั่ง
นี่คือของคุณพ่อ
ข้างหลังมะนาวนั่ง
ที่เหยียบเลยเจ้า
ครับ
นี่จักรยานที่ไม่ต้องเสีย
นี่ครับของคุณพ่อ
ครับ ที่พ่อไปปั่นทุกวันนี้
ระบบไฟพร้อมไหม
ไม่ปั่นของกินแล้วเจ้าแค่ปั่นแต่ว่าเก็บ
จ้ะ
โชว์หลังครับ
ไฟด้วยโอเคปลอดภัยเพราะ พ่อไปปั่นออกเกือบ6 โมงนี่ยังมืดอยู่นะตี 5:45นี่มืดอยู่ ถ้าออกสายกว่านี้จะ รถเยอะค่ะไม่ทันส่งเด็กไปโรงเรียนแก้มปั่นค่อยๆในลูกเนอร์ยานน้องตก
เข้มปั่นเป็นมา
เป็นการปั่นของตัวเองแม่เดี๋ยวแม่จะปั่นของน้อง
เจ้าแม่รอเป็นกรรมการนะเจ้าไป
อันนี้แหละครับ
ก่อน ไปเข้าไปปั่น
นี่ปัจจุบันจักรยานของน้องแก้มอันนี้
ดีกว่า
นั่นมันเก็บสอนหลักครับไม่ปั่น
จุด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 
บอกของตัวเองของตัวเองเป็นยัง
ไม่เอา
ผมว่าเป็นอย่างนะครับเต็มก็ไม่อยากปั่น
เอามาดูบ่ต้องเลยของพี่การต้องเสียอะไรสักอย่างแน่ๆไม่ยอมปั่นของตัวเอง โอ้ขี่สมบุกสมบัน คุณพ่อดูเขาหน่อยจะตกแล้วน่ะพ่อเขาเรียกน่ะ
นี่ก่อน
มาดีก่อนโอ้ยแก้ม น้องดีกว่าน้องตก
น้ำเอานี่ก่อน กินปลากินใบไม้
ลองสอง
ยังจับดี
ไปจับไม่แน่นเลยแก้มยังไม่ได้หรอก
เอาน้องนางข้างหน้าไป เอาน้องนางข้างหน้าแคม
จอดเลยจอดเลย
<laughs> น้องนางข้างหน้าเอา ก็ปั่นของตัวเองว่ะ
ยกไปของลูกแก้วบอกมันนิ่มบอกพี่กันมันแข็ง
เอาพี่เอาไว้พี่กันกินได้ยากพี่กันเนี่ยมาเลย
ไม่รู้อะ เดี๋ยวแม่จะปั่นของน้องแก้ม
แม่ลีมาปั่นกันนี้เรื่องแก้มซ้อนกันนี้
ไม่เป็นไรซ้อนกันไม่ได้
ทำไมไม่
หนักจะตายค่อยปั่นไม่ไหว น้องแก้มหนัก
ค่อยปั่นให้ไหม
40-50 โลแล้ว
คุณพ่อปั่น
เจ้าซ้อนกันเราก็ยางแตกพอดีดิ แก้มมาสูบยางหน่อยยางอ่อน
ไปของแค่นั้นก็ได้ตัดแค่นี้เอง
เดี๋ยวเขาจะปั่นคันน้องแก้ม
ดูค่ะแม่ดูพี่กัดเตะ
แล้วใครก็ถือกล้อง
ไม่ถือเดี๋ยวพวกเจ้าปั่นออกไปเดี๋ยวค่อยจะปิดคลิปแล้วก็
ติดหัวไปเลยติดหัว
ไม่เอามันเน็ตมันไม่ดี
แม่มาให้
ไป
เด็ดมือถือแม่
หล่อสุด
อ่ะเด็กๆปั่นกันไปเลยแม่จะ
เก็บลงไปกับแม่
จบคลิป ไปเรื่อยๆแล้วแม่จะจบคลิปแล้ว
ก็ปั่นของแก้มดีกว่า
เดี๋ยวตามไป
ตียางมันห้ามไป
สูบยางรถก่อน
ตียาง
คันไหน
พี่กันสูบยางรถให้แม่หน่อย
แก้มจะตียางครับมันจะตียางพ่อครับคุณหนูตียาง
อืมอ่ะ
พ่อ
ครับ
พ่อหนูตียาง
ครับ
อันนี้ของคุณพ่อใส่ได้ไหมคะ
อาจารย์ตียางไปเล่นไหนครับ ตียางไปเล่นดีน่ะ
บ่มีครับ
ตียางไปเล่นไหน แต่
อย่าเพิ่งเฮ้ยอย่าเพิ่งขึ้น
ว่ากันครับ
คนยิ้มหน่อย
จับมือเขาไว้
มาเก็บหันมาให้หน่อยยิ้มหน่อย
เอ้ย ด้วย
เอาไว้แคปหน้าจอทำภาพหน้าปก
ยิ้มหน่อย
เดี๋ยวเข้าแข็งแรงหน่อย แข็งยังสิ พอแล้ว60
ยางหลังพ่อยางหลังเน้นยางหลัง
พอ
เหนื่อย
อ่ะขันรูเข้าไปนี่กันใส่ให้พ่อเร็ว
พ่อหนูจะทำเอง
ช่วยกันลูกมันแข็งแรง
มีแต่แข็งใช่เหรอครับ
ดีๆค่ะ
คือไว้
แก้ม ทำ
ตัดผมใหม่รอเลยครับมาเก็บเดี๋ยวอีก2 อาทิตย์นะคะรอให้มาเก็บผมยาวมาเก็บจะไปตัดทรงใหม่ค่ะรอบนี้ มาเก็บจะตัดทรงเท่ๆเลยค่ะทรงสไปเดอร์แมนเลยรอบนี้
ยังอีกเยอะ
พอแล้ว
อ๋อ
เปิดแล้วใส่เปิดแล้วใส่เลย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 
ไปเลยไปเก็บ
เร็ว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 
ไปโก้
นี่ไปเก็บ
ใส่ทำไม
โอเคเราจะจบคลิปแล้วบ๊ายบายทุกคนให้ทุกคน
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าทิ้งอย่าเพิ่ง
ขี่ไปเลยแม่จะถ่ายตามก้น แม่จะถ่ายตรงนี้แล้วแม่ก็จะ เก็บโทรศัพท์แล้วแม่จะตามไป
สวัสดีครับ
พี่แก้มใส่
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
แก้มใส่ของตัวเองเลย แม่ไปทางไหน
แม่เอาคันน้องแก้มก็ได้น้องแก้มจะน้องซ้อนไม่เป็นไร
ซ้อมได้แน่นะแก้ม
ได้เขาพากันไปซื้อไอติมหลายรอบแล้วพ่อ แม่ปล่อยไปซื้อไอติมกับน้องแก้มตั้งหลายรอบแล้ว <laughs>
แม่ไว้ใจ
ปิดประตูกันยุงเข้าด้วยนะนี่
จ้าเดี๋ยวปิดไปเลยแม่จะถ่ายตรงนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ้อม
แก้มไปเลยไม่ต้องอ้อมมาแก้ม
บาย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  ไอ้กันเยอะมากไอ้กันเยอะมาก
สวัสดีค่ะ จบคลิปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ จบการถ่ายทอดสดก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ชมการถ่ายทอดสดวันนี้นะคะขอบ